เออ500
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พระเที่ยงก็เดินทางมาอำเภอกันทรลักษ์แถวบ้านบึงมะลู่บ้านประพูน อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมมาติดตามตัวเลขกับลุงแหยมครับผม ลุงแหยมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ฝันแม่นแห้ง ถ้าได้เลขมาแล้วเพิ่นเอามานอนเสียงนี่ขันมันจะเข้าเพิ่นฝันดีเด้ จะฝันเห็นนั่นเห็นนี่ได้นั่นได้นี่ครับผม วันนี้พระเที่ยงเดินทางมาแล้วก็บ่หลายยายห่างครับ เพราะว่าลุงเราก็จะมีธุรกิจมีอันธุระของเพิ่นต้องไปให้ไปหน้าทุกมื้อไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะเฮาก็ต้องฟ้าวครับผมไปเลยครับท่านผู้ชมไปฟังเบิ่งจากปากลุงแหยมพร้อมๆกันเลยว่างวดนี้ฝันดีได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ
แม่อ้อย ให้ไปเบิ่งหนังสือทำนายฝันเบิ่งขนองนิ่มมาของ มันสิเบิ่งใน โทรศัพท์นี่
ครับ
ท่าน
ครับกราบสวัสดีครับลุงกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแย้มนะคะลุงแย้มนะคะ
วันนี้เราก็เดินทางมาขอ
ครับ
ตัวเลขเด็ดๆกับลุงแหยมเนาะครับเนาะโอ้ยหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะบอก ทะเบียนรถโอ้คันนั้นบ่อยู่ครับท่านผู้ชมคันเก่าๆเพราะนั่น27ก็ออก72ว่าจะเป็นบ้านเลขที่16ก็ออก61นี่สิครับท่านผู้ชมบางครั้งก็ตรงเป๊ะบางครั้งก็เป็นตัวกลับเนาะแต่ว่าหลายงวด
เห็นบอที่เขามากระซิบหูมันมาอยู่ที่ สี่ขุม
น่ะ
ค่ะพ่อ
731
731
เสียดาย
ฝันแล้วก็ไปขอเลขว่าหันแม่บัวฝันแล้วก็ไปขอเลข
731 โอ้
เพิ่นก็ว่าก็ใส่ชุดขาวสองคน
อยู่ในหันไหน อยู่บอลหนึ่ง
เพิ่นก็มาฝากได้มันมาออกเลขอ่ะ
ไปใส่ชุดขาว
อืม
ออกเลขท้ายสามตัว
โอ้เลขท้าย3ตัว
มันเป็นเลขถ่าย3ตัวเนาะ
แม่
731นั่นนี่บ่
เมื่อวานนี่ก็ไปจุดธูป เพราะรับปากเพิ่นไว้
โอ้ลุงเป็นคนรับหน้าที่
ไปจุดธูปว่าสิเฮ็ดให้ได้บ่
ป้าก็รับแต่ยิบ
ไปจุดธูปให้ทุกวันศีล หยาดน้ำจุดธูปทุกวันศีล ก็รับปากว่า ได้ครับ ก็เลยไปจุดสองเทื่อแล้ว สองศีลแล้ว
โอ้
ในหันบัดนี้จังว่า พึ่งฝันโอฝันขึ้นเมื่อวานเนาะแม่เนาะบ่แม่นขึ้นที่แล้ว
ฝันว่าได้ไต่งูเนี่ย
ลงมาคือจังแต่ เป็นพระอยู่ไหนนี่อุ้มบาทยางไป ไอ้หลังพญานาคนั่น ว่ามันเป็นอยู่ขึ้นในหน้าวัด
ไผเป็นพระลุง
ผมนี่ตีเป็นอัตโนมัติ
โอ้ลุงแม่นบ่ลุงบวชอ๋อ
เป็นพระ
เป็นผัดอัตโนมัติ
ครับยาง
อุ้มบาทยางไปหลังลงมา
ไต่หลัง ปูองค์ปู่พญานาคลงมาเลย
แมน
อืม
โอ้ เพิ่นมีเกล็ดจังซี่สมพรบ่มื่นว่ะ
โอ
ในความคิดในฝันนั่น
้ ครับ
มาหอดหางก็โตนจัดลงไปพัดสะดุด ที่ล่ม บาดรุดมือมันก็เลยบ่ล่ม
ครับ
กิ่งคุมลุมคุมลุมไปเข่ายังเต็มบาดคือเก่า
โอ้
แสดงว่ามันเข่าเลย
โอ้เข่าเต็มบาทเนาะป้าเนาะ
<laughs> ตัวนี้ สิแปลว่าจังไดบัดนี้
อืม
เข่าเต็มบาทบ่
บัดนี้ย่าง
ยังไม่ได้กินอีก
มาจนได้กินเลย ได้กินบัดนี้ก็ ได้ยินเสียงแล้วฮะ คือแม่น้อมนอวะเงยขึ้นไปแม่นี่หลีเราใส่เสื้อขาว
ผู้ใดก่อนลุง
แม่น้อมรู้ในบ้านนี้
โอ้
ที่เคยไปอันนี้น้ำกันนะเพราะว่าอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นบริจาค
ครับ
ที่ บริจาคที่ตั้งวัด ก็ไปออกจังหันแล้วเพิ่นสันมือละเทื่อเนาะก็ไปน้ำเพิ่นตลอดเพิ่นมาชวน ก็ไปดีจะมาฝันเกี่ยวเล่าจังว่า นี่บักขาม เล่าเอามาให้
เพิ่นเอามาให้
บักขามปลูกอยู่หน้าแล้วก็บักพริกที่ผมไปปลูก อยู่พระโพนเพิ่นปลูกแน่เพิ่นว่าปลูกเป็นหน่วยว่าก็ปลูกให้เราบอกจะไปเก็บไปกินบอกไปเก็บหลายเราก็เก็บมาให้
ที่ลุงไปจุดธูปนี่เป็นปูสารวันที่นาคน้อยกับประพูนไปขอแม่นบ่
แม่งก็ไปน้ำกันเหมือนแล้วมือไปมือนั่นนั่นไปสี่คน
ที่เพิ่นให้มางวดก่อนนั่น ครับ
สามคนพ่อแม่ลูกกับนางน้อยเป็นสี่
อ๋อไปแค่สี่คนงวดที่ได้มา3 5 9
แม่นบ่แซวบ่ยังเงียบแบบว่าบ่มีไผ
ครับ โอ้เพิ่นมักเงียบๆเนาะลุงเนาะ
แม่น
ครับเพิ่นบ่มักกระทึกคือโคมเนาะ
จังว่านี่แหละจังว่า พอแต่ไปจุดธูปให้เพิ่นบัดนี้เมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
ฝันว่าได้ เป็นพระโดยอัตโนมัติโอ้ เมื่อคืนนี้ตัวนั้นเป็นพระแล้วคืนว่าน
ฝันสองคืนติดกันวันซะ
ฝันสองคืนติดกันบัดนี้เมื่อคืนนี้ฝันว่า ตัวจริงบ่กินในฝันก็ยังบ่กินเลย
บ่กินหยังลูก
เขากินก้อยเนื้อก้อยหยังบัดนี้
โอ้
ใส่กระบุ้ง แบกไปส่งเขาเฉย
โอ้
ส่งบ่เทื่อง
แบกเนื้อบ่คะ
บ่
แบกเนื้อกระบุ้งเนื้อ
แบกส่งผมนี่บ่
โอ
โอ้
้
แม่นอีหลี
แบกเนื้อไปส่งเขา
มาส่งพอเที่ยงก็จะได้แบ่งให้ท่านผู้ชมแฟนช่องให้ FC จังซี่นะ
ไปส่งเขา นั่นที่จะว่ามันจักจังไดบ่นี่ว่า
แต่ว่าเจ้าของบ่กินแต่ว่าหันแบกไปส่งหมู่
โอ้ยป้าบ่ถือแม่นความป้า
แม้แต่ในฝันก็ พ่อบ่กินเนื้อเลยบ่กินนะ
อ๋อ
แบบว่า
ส่งเขาก็ไปส่งเจ้าหรือมาเจ้ามาพอดี
บัดนี้คนที่ส่งแล้วคนหูจักกัน
แม่นความบ่พูดบ่เด้อครับผมบ่พูดนางอยู่พูนั
ม นก็เป็นทหารกันแต่มันเป็นทหารรุ่นน้องเป็นทหารรุ่นน้อง บัดนี้ โตจริงมันคนอยู่บ้านผือ บักนี่เนี่ยบักเล็ก
เป็นหมู่กันบ่ครับ
มันเป็นรุ่นน้องอยู่แต่ว่าคนแกนกันมันก็นับถือกันเป็นอ้ายเป็นชาย
โอ้เป็นรุ่นน้อง ครับ
ไปทำงานกรุงเทพอยู่โรงงานเดียวกัน มันก็ นับถือมาโดยตลอด
อืม
เป็นหยังฝันเห็นเราสนุก
ก็ฝันเห็นดีจังว่าได้แบกเนื้อไปให้มัน
โอ้แบงเนี่ยไปให้มันน่ะนี่ละ
แบบแม่ให้เพิ่น
กระบุง
ตรงพอเที่ยงกับน้องไอ้นี่ล่ะ
ที่เว้ามานี่พอได้ยินได้ตัวเลขมันเป็นตัวใด <laughs> ต้องถามตัวเลขก่อนได้
ตัวเลขนั้น บ่ได้เห็นตัวเลขเพียงแต่ว่าเขียนปรารถนาว่าให้ได้กินได้ยา
กันที่เพิ่นไปบิณฑบาต
791
791
791
อ้าว 791 มันจะใส่ลุง
เดี๋ยวค่ะพ่อหนูขออนุญาตถามก่อนค่ะ791นี่คือพ่อได้อธิษฐานไว้แล้วก็เว้านำเพิ่นว่า ขอให้ได้กินได้อยาก
ให้ได้กินได้อยาก
โอ้ลุงเขียนไว้แล้วเอาไปเสี่ยง
อยู่ใต้หมอน 2 คืน
โอ
3 คืนล่ะ
้ เข้าใจละครับท่านผู้ชม
ว่ามันฝันดีมาตลอดว่าแต่เลขตัวนี้
ฝันดีตลอดเลยวันนี้พ่อเอาไปเสี่ยงโอ
มีแต่ได้ จอม้ ขันมาแปลใหม่มันสิเป็นจังไดขันแปลใหม่
ว่าได้บอกว่าได้บอกมันเข้ากันก็เรียกแม่บัวทั้งสามตัวตรงกันเป๊ะเลย
นี่ล่ะ
ติปู
คือว่าก็สิเป็นจังซี่น้อ ฝันแต่ก่อนๆ ฝันเห็นเฒ่าผู้เก่านั่นแหละเฒ่าหลวงจู้ซื้อเหล้ากะซื้อกิ่งเคยเอิ้นแต่ว่าอาจารย์กิ่งอาจารย์กิ่งฝันเธอน่ะเห็นบอกมันหลอก7 9
ครับ
7 9
แต่งวดนี้ฝันเห็นบ่ลุงงวดนี้
ก็ฝันเห็นเล่านั่นที่จังว่า
โอ้
กิ่งก็เก้าว่าเจ็ดจานก็เจ็ดอีก
เลยเขียนไว้แล้วเอาไปเสี่ยง
เสียง
บัดนี้ได้ฝันว่าได้บวช
ปรารถนาว่าให้ได้กินได้อยากมันก็ได้หอเป็นพระได้กินได้อยาก จังไดบ่จังที่จังว่าขันธาแปลใหม่สิว่าจังได
ครับ บ่แปลเพราะว่า
<laughs>
ตัวเลขมีอยู่แล้วเพียงแต่เขาไปเสี่ยงแล้วเขาก็อธิษฐานเอาว่าขอให้ได้อยากได้กินก็น่าจะเป็นตัวนี้
อธิษฐานว่าให้ได้กินได้อยาก
อืม
ก็ปรากฏว่าได้อยากได้กินมีน้ำซ้ำได้ให้คนอื่นนำได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าก็ถือว่าเป็น
ให้
อืม
เรื่องที่ดี
ตกฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้นี่ละ มาได้แบกเนื้อเข่ง ไอ้กระบุงกระบุงเป็นกระบุง
โอ้แดงจะเครื่องเลยเนาะลูกเนาะ
โอ้ยเด็กจะกึ่งพวกพวกนั้นกินเทั้งเมาเหล้าเทั้ง กินก้อยเอ้ย
โอ
ผ้มละสายหัวโอ้ยขยักขยงน้ำนะ
ว้าย ก็แสดงว่าลุงได้เลขมาแบ่งให้ผมก็ไปแบ่งให้ FC ให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง
อา จที่แนวนั้น
ก็สิได้กันสมุทุกคนที่สัญญานี่เนาะลุงเนาะ
แมน
ซึ่งก็ไปตรงกับเลขยายบัวอีกที่ปู่ศรีสุโธให้เพิ่นงวดก่อนให้159งวดนี้ก็ต่อวิก
นี่คันเว้า บอกเรื่องว่าปู่ศรีสุโธน
ครับ
ไต่หลังเพิ่นลงมา
โอ้
จากผู้นั่นก็แม่นเด้ โอ้เก็ดเพิ่นละอันนี้น้อวะ มันบ่มื่นวะ
โอ้
<laughs> มันบ่มื่นมันละจับดีวะ
ก็ย้อนเพิ่นมีเกต
ก็อุ้มบาทนอย่างมา ก้าวขาลงปุ๊บมันก็สะดุด สิล้ม
เออนี่ล่ะจังแม่น
สิล้มแล้วบาดนี้
ต้องจังซี่ล่ะจังแม่น
บาดรุดมือ ก็เลยคนก็เลยซ้ำบ่ล้ม
เขาเต็มอันเนี้ยอยู่กันซะ
เขาเต็มมายางก็ไปจับขึ้นมาพลิกขึ้นมา อัน ยังคือเก่า
โอ้ยแสดงว่าเขาแล้วเขาแล้ว คำว่าเขาเต็มอัญญานี่ก็เขาแล้วครับท่านผู้ชม
ยังคือเก่า
ถือว่างวันนี้คุณพ่อฝันดีเนาะฝันดีแฮง
ฝันดี ฝันดีได้เป็นพระเป็นเจ้าเอาฝันดีว่าได้แบ่งปันคนอื่นนำ
การนั่นตีจะว่า อัน
อืม
ลูกหลาเฮ็ดเป็นโยเบิ่งเป็นบ่ ทำนายฝันอยู่ที่โทรศัพท์นี่
เป็นค่ะ
คันลูกสาวมานี่ โอ้มันสิปไปปไปปเขาเดียวมันสิบอกเลย
อืม
แต่หนูคิดว่าก็คงต้องเป็นเกี่ยวกับเลขที่คุณพ่อไปเสี่ยงแน่นอน
แม่น
แม่น จังไดก็ตัวนี้เนาะป้าเนาะจังไดก็เป็นตัวนี้ล่ะ
เสียง และปรารถนาว่าให้ได้กินได้อยาก
แต่ว่าที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือตรงกับเลขของแม่บัว
791นี่ แม่นที่ปู่ศรีสุโธให้
สามตัวกันตรงเป๊ะๆเลยค่ะพ่อ
บัดนี้ลูกชายโอ้น้องชายผู้อยู่เฮือน คือว่าสิไปจุดธูปจุดหยังนะก็ บอกเพิ่นว่า ผู้เจ้าของที่อยู่นี่ก็คือน้องชายผมว่า นายชัยสิทธิ์โพวังและก็นายชัยรัตน์โพวัง เจ้าของอยู่ในนี้
ครับ
ตั้งแต่มา ฝันเกี่ยวว่า
อื
ได้ไต่หลังพญานาค
ม โอ
บัดนี้
้
บัดนี้มันเป็นจังซี่นำ มันหูภาษาเขมร
โอ้
มาคิดน่ะมันไปบวชอยู่บ้านเขมรบวชอยู่บ้านผือ
ครับ
บวชรู้มันหลายพรรษาอยู่บ่บวชเป็นเณร มันว่าปลวกกำเพิงไฟปลวกกระบาลกำเพิงมันว่าพญานาคนะ
อื
เขาแปลภาษาเขมรออกมา
ม
เขาบอก มันเป็นพญานาค
อืม
บริวารเพิ่นมีแต่พญานาค โอ้สมพ่อ เดี๋ยวฝันว่าได้ไต่หลังเพิ่นลงมา
อืม เนาะแน่นอนครับท่านผู้ชม
โอ้ฝันดีคักเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็นั่นที่จะไม่ได้กินมาเลยนะ
เดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปให้ฟังเนาะตอนที่ลุงบอกมานี่บางท่านอาจจะบ่ค่อยเข้าใจเนาะ
ขอบคุณคุณพ่อนะคะ
ที่ลุงว่าไป
ให้แนวทาง FC
จุดธูปอยู่ที่ป่ายางนี่ครับก็คือป่ายางที่เคยประพูนเคยพาไปขอโชคขอลาภน้ำปู่ทศกัณฐ์แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นไปกัน4คนระหว่างลุงแหยมประพูนแล้วก็ลูกชายแล้วก็นาคน้อย ไปเพิ่นว่าบ่แม่นปู่ทศกัณฐ์เด้ออยู่นี่เพิ่นว่าเป็นปู่สารวัน
สารวัน
กับพญางูไฟตามที่พระเทืองได้ยินมาเนาะแล้วก็เป็นปู่ผาขาวย่าผาขาวอยู่หัน
ที่ฝันเห็นเป็น
ครับ
ผู้ชายก็ใส่ชุดขาวผู้หญิงก็ใส่ชุดขาว
ที่เพิ่นให้ตัวเลขมางวดที่ผ่านมานั่นก็คือ359ครับตรงเป๊ะเลยครับบ่ได้กลับเลยหยัง ถึงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภมาลุงแหยมก็จำเป็นต้องไปจุดธูปจุดอันนี้ให้เพิ่นทุกวันพระ
ได้รับปากเพิ่นแล้ว
ครับพอได้รับปากเพิ่นขอเพราะว่าคันลุงแหยมหรือว่าประพูนไปเฮ็ดให้เพิ่นจะให้โชคเพิ่นจะเปิดขุมสมบัติให้จังซี่นะครับท่านผู้ชมสมบัติแต่มันก็บ่แม่นว่าสิมาเป็นรถเป็นเรือเป็นเงินเป็นทองกองอุญูดอกครับมันก็เป็นตัวเลขนี่แหละครับมาให้พี่ให้น้อง
คือว่าขอเว้ากับเพิ่นแล้วว่าขอเปลี่ยนเป็นตัวเลข
ครับ
รางวัลที่หนึ่ง
ไผก็ส่วนมากก็เป็นจังซั่นเนาะลุงเนาะก็ได้ตัวเลขนี่ละได้โชคได้ลาภนี่ละ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
มันก็เป็นเงินเป็นคำมากคือเก่าครับท่านผู้ชมถึงว่าลุงแหยมได้ไปจุด
รับปากให้บ่วันศีลวันพระสิมาจุดลูกจุดธูปให้เพิ่นว่าปู่ศีลเพิ่นว่า
ไปยอดนำกดกับ
ครับ
เอาเฮาก็เฮ็ดได้อยู่ซ้ำไปจุด
ไปเห็น
ครับ
ไหว้พ่อไหว้แม่นี่ล่ะอยู่ไร่อยู่นาว่าซั่น
โดยได้มาแล้วลุงแย้มก็ประพูนไปขอมาแล้วก็มาฝันดีครับงวดนี้เป็นงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ลุงแย้มมาฝันว่าได้อยากได้กินได้บวชเป็นพระได้แบ่งเนื้อให้คนบักร้อยหนึ่ง
นี่เป็นพระ
กันนี่ล่ะครับแบ่งไม่พอเที่ยงนี่ละ
แบก ไปกระบุงเลยแหละ
แบ่งให้ FC ทุกท่านนี่ล่ะครับเนาะที่เพิ่นได้ฮู้
เลขเนาะ
นี่แต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เด้อครับว่าเพิ่นอยากได้ศาล
อยากได้สาร
ครับอยากได้ศาลเนาะ
บวกมันก็กิน
ก็ลองพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าเฮามีโชคมีลาภเฮากะเพื่อจะเค็ดอยากสร้างน้ำเพิ่นกะลองพิจารณาเองครับผมไผมักก็ค่อยจัด
นะ เพื่อว่า สารหลังน้อย สารหลังน้อยสารหลังเล็กหลังนี้นี่ก็
คัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะ
ผมนี่แหละเฮ็ดมาให้บ่า เพิ่นอยากได้อันใหญ่ๆ
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
อยากได้งามๆ
channel
ก็บอก
หรือว่าไอสตาร์ channel หรือว่าเจนนี่ channel
รางวัลที่หนึ่ง
และที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงแหยมครับผมที่ให้ความฝันัดีๆเด็กเด็ดๆแต่หลายเทื่อหลายครั้งอีหลีที่พอเที่ยงมาติดตามนี่ลุงแหยมนี่ฝันแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
คร บ
บ่ตรงเป๊ะก็เป็นตัวกลับ
คือว่า
จะบ่เลื่อนจะเป็นตัวกลับก็ตรงครับจังซี่มีประมาณอย่างซ้ำนี่เนาะ กะ สุดท้ายนี่พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ยังอีก
คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้ได้3ตัวตรงๆที่ลุงแย้มบอกงวดนี้ให้เป็นของรางวัลเลขท้ายวันที่1ที่มันจะออกของวันที่1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับเนาะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงไปละครับ ให้ใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับท่านผู้ชมความฝันเนาะ แต่ว่าคือลุงแย้มเราก็เคยฝันแม่นอีหลี